ล่าสุดวันนี้แจ้งข่าวดีครม.อนุมัติช่วยเหลือ3เดือนมาตรการอะไรรีบฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 17 มกราคม 2567 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้ก็แน่นอนนะคะหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็มีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะซึ่งล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็มีการอนุมัติช่วยเหลือถึง3เดือนแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังทางโฆษกรัฐบาลแถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
ตามที่กระทรวงการคลังได้มีการเสนอ ซึ่งตัวกฎกระทรวงนี้มีสาระสำคัญในการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆนะคะ ซึ่งจะเป็นการลดลงประมาณ 1 บาทต่อลิตรนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ราคาน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆนี้ยังคงตรึงไว้ที่ราคาไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรค่ะ ซึ่งจะเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมเลย ไปจนถึงหลังสงกรานต์นะคะ ก็คือ 19 เมษายน 2567 นี้นะคะ ซึ่งก็เป็นการแก้กฎกระทรวงนะคะกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตทีนี้ทางกระทรวงการคลังนะคะ ได้จัดทำประมาณการสูญเสียรายได้และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับแล้วนะคะ การดำเนินการตามมาตรการภาษีดังกล่าวจะทำให้กรมสรรพสามิตจัดเก็บรายได้ภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันลดลงประมาณ 2,000 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นมาตรการ 3 เดือน ฉะนั้นก็หมายความว่าจะมีการสูญเสียรายได้ประมาณ 6,000 ล้านบาท แต่ทั้งนี้นะคะจะเป็นการช่วยรักษาเสถียรภาพของราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลและน้ำมันประเภทอื่นๆนะคะแล้วก็เป็นการทำให้ประเทศเนี่ยไม่ปรับตัวไม่ให้ราคาน้ำมันดีเซลในประเทศเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนอาจจะกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชน แล้วก็การดำเนินการของภาคธุรกิจได้ ทั้งนี้นะคะมันเป็นมาตรการระยะสั้นนะคะที่สอดคล้องกับนโยบายลดภาระค่าครองชีพของประชาชนอย่างต่อเนื่องของรัฐบาลชุดนี้นะคะก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศผ่านการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนแต่อย่าลืมนะคะว่านอกเหนือจากการดำเนินการมาตรการที่เป็นระยะสั้นนี้แล้วเรายังมีการดำเนินการที่จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องราคาพลังงานให้กับประชาชนให้มีราคาพลังงานที่มีความเป็นธรรมมากขึ้นที่เป็นระยะยาวด้วยซึ่งก็คือทางกระทรวงพลังงานยังคงเดินหน้าอย่างเข้มข้นที่จะรื้อลดปลดสร้างนะคะรื้อโครงสร้างราคาพลังงานของประเทศไทย ให้โดยมีเป้าหมายนะคะที่จะให้เกิดเป็นรูปธรรมในปี 2567 นี้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องที่2นะคะที่จะมาแถลงให้ฟังก็คือวันนี้ครม.นะคะก็มีมติเห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะเป็นจำนวนเงิน 3,600,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงปฏิทินงบประมาณปี 2568 ด้วย ว่าด้วยเรื่องการของงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2568 กันนะคะที่เป็นจำนวน 3,600,000 ล้านบาทนั้นทางสำนักงบประมาณสงป.นะคะ ได้มีการนำเสนอโครงสร้างงบประมาณปี 68 ไปโดยคาดว่ารัฐบาลจะจัดเก็บรายได้รวมนะคะจำนวน 3,454,400 ล้านบาทนะคะซึ่งเมื่อหักการคืนภาษีของกรมสรรพากรและอื่นๆแล้วจะคงเหลือรายได้สุทธิจำนวน 2,887,000 ล้านบาทนะคะซึ่งมีสาระสำคัญ3ส่วนด้วยกันก็คือโครงสร้างงบประมาณรายได้สุทธิแล้วก็งบประมาณขาดดุลนะคะในส่วนของโครงสร้างงบประมาณนั้นรายละเอียดค่อนข้างเยอะเดี๋ยวยังไงจะส่งตามให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ในของส่วนที่เป็นรายได้สุทธิเนี่ยจำนวนนะคะจะอยู่ที่ 2,887,000 ล้านบาทนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นจากงบประมาณปี 2567 จำนวน 100,000 ล้านบาทหรือก็คือเพิ่มขึ้น 3.59% นะในส่วนของงบประมาณขาดดุลเนี่ยจะเป็นจำนวนอยู่ที่ 713,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2567 นะคะเป็นจำนวนเงิน 20,000 ล้านบาทหรือก็คือเป็นการเพิ่มขึ้น 2.89% คิดเป็นสัดส่วนนะคะถ้าเปรียบเทียบกับทาง GDP เนี่ยก็คือเป็นสัดส่วน 3.56% ซึ่งถ้าเปรียบเทียบจากในปีงบประมาณ 2567 นะคะที่ในตอนนั้นเนี่ยสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ 3.64% ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ลดลงนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของทางงบประมาณปี 68 นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในวันนี้ครม.มีในเรื่องของการปรับปรุงปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ด้วย อันนี้มีหลักการและเหตุผลอยู่ทั้งสิ้นนะคะ 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกนะคะก็เพื่อให้สอดคล้องกับข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งคำสั่งการนะคะ โดยคร่าวนะคะก็คือขอให้ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญกับการนำนโยบายของรัฐบาลมากำหนดเป็นจุดเน้นที่ต้องดำเนินงานในปีงบประมาณ 2568 และใช้เป็นกรอบแนวทางในการจัดทำแผนงาน แล้วก็ให้มีการกำหนดสัดส่วนงบประมาณที่สะท้อนถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้ชัดเจน มีการกำหนด KPI นะคะที่สามารถวัดผลเป็นอย่างรูปธรรมได้ และในกรณีที่จะเพิ่มหรือลดงบประมาณในรายการใดต้องมีเหตุผลและความจำเป็นที่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนด้วย อันนี้เป็นคำสั่งการจากท่านนายกนะคะ แล้วอีกหลักการและเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อให้จังหวัดและกลุ่มจังหวัดสามารถจัดทำข้อเสนอโครงการที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้สอดคล้องกับข้อเสนอของการกระจายอำนาจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานเชิงพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆนะด้วย 2 หลักการและเหตุผลนี้นะคะ ก็เลยมีการเสนอปรับปรุงปฏิทินงบประมาณรายจ่ายปี 2568 ไป โดยมีไทม์ไลน์ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวจะอ่านเฉพาะไทม์ไลน์ที่สำคัญให้ แต่ตัวที่เป็นรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวจะส่งให้พี่ๆสื่อมวลชนอีกทีนึงนะคะ ก็คือในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคะ จะเป็นห่วงเวลาของการส่งคำของงบประมาณนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างวันที่ 3 กุมภาพันธ์ถึง 19 มีนาคม ก็จะมีการพิจารณารายละเอียด เพื่อให้วันที่ 26 มีนาคมมีการนำเข้ามาสู่ครม.เพื่อขอความเห็นชอบ นะหลังจากครม.มีความเห็นชอบในมีนาคมแล้วก็จะผ่านกระบวนการการรับฟังความคิดเห็น การปรับปรุงรายละเอียดต่างๆ เพื่อ มีการพิมพ์ร่างพรบออกมานะคะแล้วก็นำเข้าสู่ครม.อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 ให้ครม.เนี่ยมีความให้ความเห็นชอบร่างพรบงบประมาณ 68 และเอกสารประกอบทั้งหมด หลังจากนั้นจะมีการนำเข้าสู่สภานะคะ เพื่อให้สสพิจารณาวาระแรกนะคะ วาระที่ 1 ก็คือช่วง 5-6 มิถุนายน แล้วก็ผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อให้สสพิจารณาวาระที่ 2 และ 3 อีกทีเนี่ยก็ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นการเข้าสู่สวพิจารณาช่วงต้นเดือนกันยายนทั้งสิ้นนี้เพื่อให้มีการนำร่างพรบงบประมาณขึ้นทูลเกล้าแล้วก็เพื่อประกาศใช้ให้ได้ทันภายในช่วง 17 กันยายน 2567 นี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญใน 2 เรื่องที่นำมาเสนอค่ะ